มีน้องถามมาว่าทำงานสัญญาจ้างปีต่อปีหมดสิทธิ์ที่จะกู้คอนโดใครยังคิดแบบนี้บ้าง เดี๋ยววันนี้เหมียวจะมาเล่าให้ฟัง เรามาวิเคราะห์ในมุมแบงก์กันดูนะว่าสัญญาจ้างปีต่อปีอ่ะมันก็ดูเสี่ยงจริงแหละไม่รู้ว่าปีหน้าจะยังได้ทำงานอยู่หรือเปล่า ยังมีรายได้มีเงินเข้ามาอีกหรือเปล่า แต่รู้อะไรไหมว่าสัญญาจ้างบางที่อ่ะแบงก์มองว่ามีความน่าเชื่อถือและมีความมั่นคงมากด้วยนะ เช่น พนักงานราชการ พนักงานมหาวิทยาลัย เพราะพวกเนี้ยเขาเป็นองค์กรที่มั่นคง แล้วก็มีการต่อสัญญาจ้างมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นธรรมเนียมของเขาที่รับสมัครพนักงานเป็นแบบสัญญาจ้างที่สำคัญพวกหน่วยงานที่พิเศษแบบเนี้ยเขามีดอกเบี้ยพิเศษมีสวัสดิการดีๆไว้สำหรับกู้ได้ด้วยนะ จริงนะแบงค์เขาไม่ได้ติดคำว่าปีต่อปีหรอก แต่เขามองจาก 4 สิ่งนี้ก็คือ 1. ความมั่นคง มีการต่อสัญญามาบ้างหรือเปล่า จะได้ไม่ได้หยุดทำงานกลางทาง 2. แบงค์จะมองว่าทำงานที่เดิมมาแล้วมากน้อยกี่ปี มีความมั่นคงในการทำงานในตำแหน่งนี้เท่าไหร่ 3. แบงค์ดูจากเอกสารที่เราจะไปยื่นพวกหนังสือรับรองการทำงานสลิปเงินเดือน statement เหมือนพนักงานประจำทั่วไป และ 4 ที่แบงค์มองก็คือสิทธิ์ MOU สวัสดิการ เพราะหน่วยงานที่เป็นนายจ้างเนี่ยเขาจะหักเงินเดือนเนี่ยนำส่งค่างวดกับธนาคารโดยตรงแค่นี้ความปลอดภัยของธนาคารก็เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะ สรุปเลยนะ สัญญาจ้างปีต่อปีก็มีโอกาสกู้ซื้อคอนโดได้ แค่ทำงานมาอย่างต่อเนื่องเก็บเอกสารชัดเจนโดยเฉพาะสัญญาว่าจ้างทุกปีทุกปี และสิ่งสุดท้ายรักษาเครดิตตัวเองให้ดีๆ แค่นี้ก็ยื่นกู้ได้เหมือนพนักงานประจำทั่วๆไป